สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ก็หลังจากที่เราผสมได้เกดัสไปแล้วนะครับผมก็ ต่อมาครับก็จะเป็นมาสุ่มลิงกันต่อนะครับแต่ว่า ผมจะ test ไปขึ้นมาครับผมไปดูมาผมอาจจะเอาลิงแค่ C2 ครับเพราะว่าน่าจะไม่ได้ทำถึง C6 ซึ่งมันก็ขาดแค่ตัวเดียวครับซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะไวๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าขาดแค่ตัวเดียวครับผมไปเปิดเล่นมาทีนึงครับแล้วมันได้มาทันก็เลยเป็น C1 เลยแล้วก็แจกอีกตัวหนึ่งนะผมอย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะครับ
สวัสดี
เอาวันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากผมก็มาดูกันว่า จะได้ภายในกี่โลครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ซึ่งก็ได้มาอีก 20 ตัวเพราะว่า C1 ครับผมจากการอัพลิง ทำ quest ครับผม คลิปนี้จะจบเร็วเลยหรือเปล่าโอ้โหลงขนาดนี้มาจบเลยหรือเปล่าครับ จบเลยหรือเปล่า ถ้าเป็นลิงนี่จบเลยนะครับแบบบุยอ่ะ โอ้โหจบเลยครับผม
กระบองวิเศษของ
20 ทองครับผม ไม่ใช่ 20 ใบทอง ได้ลิง 2 ตัวครับ อันนี้เขาเรียกว่าชดเชยจากที่ผมสุ่มทรูธรอบนั้นไปหรือเปล่า ก็ เกมเร็ว ตี 2แล้วเอาไงดีนะ
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง
แหม่ จบเร็วซะด้วย เอาละครับ ก็พูดว่า C2 นะผมก็ ถ้าผมจะมาเปิดเพิ่มยังไงเดี๋ยวผมอัดคลิปเพิ่มแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมอัดคลิปเพิ่มไปแล้วกันเอาละครับวันนี้ก็ จบแล้วครับ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ
เอาละครับ หลังจากที่ผมไปตัดสินใจอยู่นานแสนนานนะครับว่า จะสุ่มลิงดีหรือไม่นะครับซึ่งครั้งที่แล้วที่ผมได้อัดไปนะครับก็คือ
เมีย จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ได้ลิงจนถึง C2 ครับผม
ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง
แล้ววันนี้ผมตัดสินใจแล้วครับว่า จะมาสุ่มให้ถึง C6 ครับผม แต่ว่า ตอนนี้จะสุ่มแค่ 40,000 บี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเก็บบี้เอาไว้เพื่อวันที่1นี้ที่มาถึงเป็น skin แทชุนที่จะเข้ามานะครับว่า ผมค่อนข้างจะอวยแทโอนะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ตามทีนะครับผม โอเค
สวัสดี
เอาละครับ มาดูกันว่า 40,000 บี้นี้ ผมจะได้ลิงกี่ตัว การันตีได้ครับ แต่ขอไม่หลุดเรทได้ไหม การันตีแบบงอคง4ตัวเลย หรือไม่ก็ได้ก่อนก็ดีครับผม ไปดูกันดีกว่า
ขอให้ฝันเป็นจริง
มาก่อนเลยได้ไหม ขอเร็วๆอ่ะ อุ๊ย
อย่าห่วงไปเลย ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
อ๋อ ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห เฮ้ย แล้วมาก่อน มาก่อน มาก่อน ครั้งหน้าออกปุ๊บก็คือได้ การันตีลิงแน่นอนครับผม ไป ตกใจเลย ปั๊บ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 อันนี้ก็คือรีบเปิดได้เลยเพราะว่า ยังไงก็ลิงอยู่นะ เอ้ย ออกก่อนเลยได้ไหมล่ะ หมด ผมจะต้องเหลือประมาณ 20,000 บี้นะครับก็คือใช้ไป 40,000 บี้นะ ยังไม่กลิ้งกลิ้ง สงสัยก็คงการันตีครับซึ่งก็ เหมือนการันตี100ครับที่ได้เอสแถมมา ถามว่าโอเคไหมก็ โอเค ตัวได้ปะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้
กระบองวิเศษ
ของพิเศษของฉันตัวแรกมาแล้วครับตอนนี้ตัวแรกมาแล้ว 10,000 บี้ครับได้มา2ตัวหมายถึง ตัวลุง ทองบน2ตัว เร็วๆได้ปะขอเร็วๆแบบ มาเร็วๆเลยอ่ะ ตั้งแต่ผมทำลิง ขึ้น C2 นะตั้งแต่อัปเกรดรู้สึกว่าออกยากนะ อุ้ยยังเลยอ๋อ ปั๊ม เทาล้วน ฮึบ อุ้ยโอ้โหเยอะเฮ้ย โอ้โหความลับทางการค้า
ความลับทางการค้านะคะ
C6 แล้ว ที่บอกเลย 2 3 4เรียบร้อยหมดตี 10,000นะผม อัพ เฮ้ยอันเนี้ยขอออกก่อนได้ป่ะอันเนี้ยมันรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็เป็นลีกอะ ท่าไม่ค่อยดีเลย แล้วนะครับอันนี้ มาดูตู้นี้กันก่อนดีกว่าไอ้ตู้นี้นะผมจะเก็บให้ได้100แล้วผมจะสุ่มทีเดียวนะครับซึ่งก็ ขอมิเลียนะ อันนี้ผมก็มีแผนว่าจะสุ่มเร็วๆนี้แน่นอนนะผมเก็บมาลองมาสักพักนึงแล้ว เมื่อเวลาใช้สักทีปุ๊บปุ๊บ
ขอให้โชคดีนะ
ที่เหลือ กรึ้งกรึ้งนะกรึ้งกรึ้ง โอ้โห มีเปิดอะไรเงี้ย โอเค มาก่อน 10 ตัวที่สอง
กระบองวิ
ตัวนี้เยอะไปหน่อยนะ จริงๆแล้ว ต่อยแล้วกรึ้ง มา โอ้เล ขอลิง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  50% ลิงตัว ขายตัวเดียว เอาวะเขาเรียกคืนทุนคืนกำไรให้จากทรูธหรือเปล่าอันนี้ทรูธเล่นผมไว้หนักแบบหนักจัด อันนี้เรียกต้องคืนกำไรอะ เดี๋ยวจะรู้สึกว่าเกมมัน โหดร้ายเกินไปต้องคืนให้ซะหน่อยหรือเปล่า การันตีได้ แต่อย่าหลุด เป็นตัวอื่นขอ 50% ขอชนะ 50% คลังเต็มแล้ว เอาล่ะ พึ่ง สวย ลิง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 ให้มันจบตรงนี้ให้มันจบตรงนี้ ให้มันจบตรงนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปุ๊บลิงสวย 4 6เรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่า ก็ save บี้ได้ 50,000 บี้แล้วก็เอ้ย 50,000 นะ 5,000 บี้ครับซึ่งก็คือเท่าไหร่นะ ตอนแรกมี60,000เอ้ยตอนแรกมี 50,000 หมื่นกว่า ก็ได้อยู่ครับ ประมาณ 37,000 ใช้ไป 37,000 หรือ 36,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ลิงมา4ตัว ก็คุ้มอยู่ฮะ บอกเลยว่าไม่หลุดถือว่าโอเคนะครับ
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
เอาละเรียกได้ว่าเสริมความแข็งแกร่งให้ลิงผมได้ลิง C6
ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง
ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ แถมได้ตัว ทองเพิ่มอีก2ตัวถามว่าโอเคสำหรับผมไหมก็โอเคบอกเลยว่าคุ้มเลย นี่ครับ4ตัว เอาละครับ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม นี่น่าจะไปตัดรวมกับ คลิปแรกครับซึ่งมีความสั้น นิดเดียวเอง แบบสั้นนิดเดียวจริงๆครับเพราะว่ามันสุ่มได้เร็วจริงๆเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคน เที่ยวสนุกวันปีใหม่นะครับผม ก็สวัสดีครับ